ครบ1 เดือนแล้วก็ได้นี่ถือว่าเก่งนะเก่ง ใครที่ได้แล้วก็ดีใจด้วยนะคะใครที่ยังไม่ได้พินก็สู้ๆนะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะที่ใครยังไม่ได้เนาะ มีเพื่อนมาเป็นร้อยขึ้นเร็ว มีเพื่อนมาเป็นร้อยขึ้นเร็ว หมายถึงว่าเวลาใช่ไหมพี่เวลาใช่ไหมคุณน้ำพรหมายถึงเวลาใช่ไหม ถ้ามีเพื่อนมาเยอะจะขึ้นเร็ว ก็ตอนนั้นวีไม่รู้ไงวีก็เล่นไปแบบ ขึ้นแบบขึ้นคนเดียวน่ะไม่เคยไปหาไม่ได้ไปหาเพื่อนเลยนะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงเข้ามาใหม่ๆไม่รู้ เข้ามาใหม่ๆไม่รู้ไม่ไปหาเพื่อนไม่ไปอะไรเลยขึ้นอยู่คนเดียวตะลมบนลมอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอก รู้แต่ว่าโอ๊ยทำไมตัวเลขเยอะจัง <laughs> ขึ้นเป็นร้อยขึ้นเป็นร้อยเลยนะ แล้วตอนหลังมาวีก็เข้าหลังบ้านไม่ได้วีก็เลยหน่อยเนาะจะทำยังไงจะเข้าหลังบ้านได้ เข้าไม่ได้ ก็เลยหยุดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง <laughs> นี่มันจะหายไปตรงนั้นแหละวีก็หยุดไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เพื่อนมากดไลค์ให้ อ๋อเพื่อนมากดไลค์ให้จะได้เยอะ แต่ไม่มีคนมาแต่ไม่มีคนคุยกับวีนะ เขามาลงบนมาจริงแต่ว่าไม่มีคนลงมาคุยนะ สวัสดีจ้าพี่พัชชาสวัสดีจ้า ลมบนมาจริง <laughs> ใส่แว่นตาใช่ไหมปิดบังความชั่วร้าย <laughs> ทักทายทักทาย ปิดบังตาโบ10 ล้านดวงตาสวัสดีนะคะ คุณพัชชาสวัสดีค่ะจากคุณน้ำพรนะคะ พี่พัชชานี่เป็นพี่สาวของวีนะคะทุกคน เป็นพี่สาวของวีเด้อวันนี้ว่าจะโทรหาอยู่นะพี่พัชชา ว่าจะโทรหาอยู่เด้อวันนี้ ยายเก้งแกมีเรื่องจะถามเนาะก็เลยว่าจะโทรหา แกว่าจะโทรแกก็ไม่ได้โทรแกบอกว่าจะโทรหาก็ไม่ได้โทรว่างั้น อาจจะพูดคุยเรื่องที่นี่แหละประมาณนั้น สวัสดี10 ดวงตาค่ะ แต่งตัวมัดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมัดแมนหุ่นปานดาราโกสิบโหปะโทสมกาแทน้องอาย คุณพัชชาจากคุณบุญนำนะคะ หัวใจกอดกอดจากคุณบุญนำนะคะ พี่พัชชาก็ทำช่องได้แล้วพี่พัชชา พี่พัชชาไม่ยอมทำช่องนะคะทุกคน ไม่ยอมทำช่องนะ สวัสดี10 ล้านดวงตานะคะ ตัวมากมายปานมา พี่ผู้ไทยก็หัวใจก็กอดนะคะ พี่ขอตัวนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ผู้ไทยขอบคุณค่ะ หัวใจกอดๆจากพี่ผู้ไทย หัวใจบวกๆจากพี่ผู้ไทย หัวใจกอดๆจากพี่บุญนำนะคะ คุณบุญนำนะคะ สวัสดี10 ล้านดวงตาค่ะ สวัสดีนะคะ10 ล้านดวงตา สายสะโพกก่อน ยกซ้าย ยกขวา ยกซ้าย ยกขวา